ต่อกันที่วงการหมัดมวยกันบ้างค่ะ ไปที่โรงแรม เอส ซี Park กรุงเทพมหานครนะคะ มีพิธีตรวจร่างกายและชั่งน้ำหนักนักมวยอย่างเป็นทางการในรายการ เอฟ ซี ซี สิบสอง World Cup Boxing ก็เป็นการแข่งขันชิงเข็มขัดแชมป์หลากหลายคู่ค่ะ คู่เอกเป็นการป้องกันเข็มขัดแชมป์มวยสากล ไอ บี เอฟ เอเชียรุ่น Heavyweight น้ำหนักมากกว่า สองร้อยยี่สิบห้า ปอนด์หรือว่ามากกว่า หนึ่งร้อยสอง กิโลกรัม นี่เป็นเวทใหญ่มากๆนะคะ จะเป็นการเจอกันระหว่างณัฐพลปลั่งพิมายแชมป์ชาวไทย เจอกับอเลสซิโอ บิสุติ ผู้ท้าชิงชาวอิตาเลียนแข่งขันวันพรุ่งนี้
ไม่ไม่ใช่คู่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอุ้ย
อันนี้ต้องต้องต้องตัวใหญ่กว่านี้นะฮะ
อันนี้อันนี้เป็นภาพรวมยังมีคู่อื่นน่าสนใจอยู่
<laughs> ครับคือหัวร้อยสองกิโลนี่ตัวเบ้อเร่อเลยนะ
ใช่ค่ะ ตัวใหญ่จริงๆค่ะ รุ่นแบบเวทมากเลยอ่ะการแข่งขันจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้นะคะ ที่สนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียม เขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีการแข่งขันมวยสากลอีกหลากหลายคู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ชิงเข็มขัดแชมป์ เอ บี เอฟ เอเชีย รุ่นเวลเตอร์เวท ระหว่างเรมาร์โซเลดัตจากฟิลิปปินส์ที่จะเจอกับนักชกไทยเรานะคะจตุพลรักเพชร ส่วนมวยหญิงก็มีค่ะ อย่างเมื่อสักครู่ที่เราเห็นบรรยากาศมานะคะ เป็นชิงเข็มขัดแชมป์ว่าง ดับเบิลยู ไอ บี เอ รุ่นมินิฟลายเวท แคทเธอรีน ลิโนมัสจากอเมริกา จะดวลกับพรพิมลผ่องแผ้วนักมวยไทยนะคะ แล้วก็ยังมีชิงเข็มขัดว่าง พี เอ ที รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทด้วยค่ะ ก็รอเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทั้งนักชกไทยแล้วก็ต่างชาติวันพรุ่งนี้กันค่ะ